คงลืมสาวอุบลแล้ว น้อง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็พา เอฟ ซี นะคะมากับเนาะ มาไหว้ แม่ฮันนี่นะคะ ที่ศรีสะเกษเลยนะคะ มาขอโชคขอลาภนะคะ มาขอพรนะคะกับแม่ฮันนี่นะคะ
ลงท้ายด้วยสามแปดแต่เลขล่างนี่ตรงๆเลยหกศูนย์
อืม
งวดเมื่อกี้นะคะ
ศูนย์
เลขบนเลขบนเออเลขบนหกศูนย์
เลขบนหกศูนย์ หกศูนย์ศูนย์หก
จ้ะใช่ก็เลขตัวนั้นก็ลวดงวดหนึ่งสี่ก็ได้ที่พาเบอร์ก็เข้าอยู่นะคะ
อื
ครับ
ตามตัวตรงแต่งวดนี้คนก็บอกว่าตรงแต่งวดนี้ก็มาขอโชคลาภตรงนี้ได้อีกนะคะของวดต่องวดเนาะ
ม
วันนี้เราก็ แล้วแต่นะถ้าใครจะเอามาลายยี่สิบบาทหรือจะเอาแบบไหนก็ได้นะคะจาก ขอจากแม่ฮันนี่เนาะทูบนี้เราก็ให้ปกติ เราขอโชคลาภตรงนี้ขอกับเพื่อนนะจุดแล้วขอกับแม่ฮันนี่ศรีสาร
ครับผม
เข้ามาขอโชคลาภกับเพื่อนแล้วก็ยาหยิบโชคลาภในโอ่งเนาะแล้วแต่ใครจะได้ตัวไหนนะ เดี๋ยวตัวนี้ตรงไหมอันนี้มันสี่ใช่ไหม
ได้ ทำไม
มันตัวนี้มันมีแค่
ทำไมมีสี่อันนี้อะไร อันนี้อะไรไอ้อันนี้กี่อัน
ห้า ห้า
อันนี้ห้า
ห้า
อันนี้มีสี่
แล้วทำไมทำไมทำไมมีสี่ล่ะ
สอง
เอาแล้วเอาแล้วป้านอม
แต่เลข
อันนี้ก็สี่ครับ
นะ
แต่เลขแม่ฮันนี่นี่ใครๆก็ตามทุกงวดนะ
อืม
มันมันเลขสองสองไงแม่ฮันนี่เกิดวันที่ยี่สิบสองตุลาคมนะ
อ๋อ
อืม
แต่เลขหลวงปู่ศิลาเพิ่นก็ให้มา เก้าเก้า เก้าศูนย์แต่เลขอีกตัวหนึ่งก็สองสองหนึ่งดูในเพจกันได้นะจากเลขหลวงปู่ศิลา
เก้า
มันก็หยิบขึ้นมาก็มันเป็นสองเนาะเลขหลักกิโลก็เข้าทุกงวดได้เลขเลขลาวเลขไทยนะสองแปดแปดสองมันเข้ามันเป็นสองนะ
หลักกิโล
จากหลักกิโลด้านโน้น
ด้านนู้นเนาะ
จ้าใช่
หลักกิโลที่
ขอเติมมันนะครับ
สามแม่ฮันนี่อยู่ไหนล่ะ
เติมหน่อยครับ
สี่
โอ้สี่
อันนี้ก็สี่เหมือนกันอ้าว
อ่าเอาสี่เหมือนกัน
อันนี้ห้า
เติมเติมมันหนึ่ง
จ้ะ เติมอีกอันหนึ่งโอเค
ทำไมแม่
จ้ะ
<laughs>
จุดข้างในนะเดี๋ยวไปขอโชคลาภจ้ะ
ป้านอมจะจะให้โชคหรือมั้งห้าสี่หรือมั้งเนี่ย
แต่แม่คนนี้อาจจะให้โชคเรานะ
นะ อันนี้อันนี้
โชคลาภเดี๋ยวเราจุดข้างในเนาะเดี๋ยวจุดโชคลาภให้
ครับ
ขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆนั่ง คนรวยมาแต่ละครั้งเราก็จุดธูปขอแม่ฮันนี่ในศาลนะ
เดี๋ยวแม่จำให้
ขอจ้าได้ได้เดี๋ยวจับโชคลาภให้ด้านในนะคะ
ใครจะบูชา ยี่สิบบาทผมจะบูชา
จ้า จ้า
อ๋อเพิ่นจะจับให้เนาะ อืมเพิ่น เดี๋ยวเราก็ได้นะดอกไม้แล้วก็ธูปนะคะ มาแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไป ไหว้นะคะแม่ฮันนี่นะคะ ธูป ห้าดอกนะคะแล้วก็มีพวงมาลัยนะคะสีแดงนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวขอเดี๋ยวเข้าไปขอ กับแม่ฮันนี่ด้านในพร้อมกันนะคะ หึ
ตรงไหนนะ
มีมีตัวไหนบ้างคะเนี่ย ศูนย์
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
เลขบนศูนย์หนึ่งเจ็ดเลขล่าง
เจ็ด
ศูนย์หนึ่ง
แปดสี่
แปดสี่
ศูนย์หนึ่งเจ็ดแล้วแปด
แต่ว่าแปดสี่หนึ่งแม่ฮันนี่เกิดหนึ่งสี่
โอ้
แม่นี่เกิดพศหนึ่งสี่
แม่ฮันนี่เกิดหนึ่งสี่
งานเสียหลายๆเนี่ย
เป็นผีปีหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งเจ็ดแล้วก็แปดสี่นะคะ
แม่สันแม่ฮันนี่ตั้งไว้ตรงนี้ขอทุกคนได้จะสี
นี่ก็ เพิ่นจับนะคะจับปิงปองที่ศาลแม่ฮันนี่นะคะ
อันนี้สาม
หมอลำคณะ
ของที่หนึ่งเลยเนาะ
รางวัลที่หนึ่ง
ได้ยังไงนะคะคุณพี่ถ้าได้
ถ้าได้วันที่หนึ่งเอาหมอลำคณะใหญ่มาเลยค่ะ
โอ
มาเล่นให้แม่ดูใช่ไหมคะ
้ถ้าได้รางวัลจะนำ
สามวันสามคืนเลยนะแม่เนาะ
หมอลำคณะใหญ่มานะคะ
สิบสองล้านสิบแปดล้านเนาะ
ผมตุ้มหมดเลย
อ๋อแม่นอมนะคะเพิ่นก็ทำการจุดเลขธูปนะที่ศาลแม่ฮันนี่นะคะ
แม่ฮันนี่ การนะ
เดี๋ยวเราให้เพิ่นปักธูปเสร็จก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะไปส่องให้ เอฟ ซี ดูนะคะ
ที่เปิดทางเออแม่ฮันนี่สงสารเขียนสามตัวตรงๆล่างเราจะขอในกลุ่มนี้แหละ ชมคนนี้ งวดนี้เฮงๆนะเฮงทุกงวดทุกงวดขอได้สามตัวตรงๆในทูปอันนี้สองตัวร่างขอให้ได้ตาสีดีมากมีสีสุขคุณบารมีของพันนี่คนอีสานเป็นนักร้องชื่อดังสุทินเอวิจิตวันนี้คุณมาขอโชคลาภตรงนี้วันนี้เปิดทางได้เลย เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังให้หลังน้ำมูล หากบ่จริง หญิงสาวให้ว้าวุ่น น้ำใจทั้ง บ่ลืมสัญญาเมื่อคราวก่อนนั้น สัญญาฟังมูลฤดูดอกคูณบานเหลืองตะการ สายทานแม่มูลไหลหลังดังชาวสวรรค์ น้องล่องเรือ สุขเรือสัญญาหักมัน บ่นึกว่าจะแปรผันสิ้นแล้วความฝันแห่งลำน้ำมูล หาก แต่น้ำใจ
ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแว่วดัง เสียงใจ เหงาใจเป็นอะไร
สาวสู้ทน น้องคนรอคอยข่าว ฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาวอุบลแล้วน้องให้มันเสียงดังคือเสียงระฆังบูชามาจากวัดพระโตนะคะระฆังอันนี้ จะเลขสามนะลูกแรกเลขสาม
สามครับ
ลูกแรกเลขสามสาธุเด้อคุณปินหูเลขเจ็ดถ้าเพื่อนจะให้ตัวที่ตรงที่จับวันนั้นก็ให้ พ่อน้องดาเดียขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยปาฏิหาริย์จงมีจริง
แปดครับ
สามแปด
แปด
สามแปด
เลขทูปก็มีเลขสามขึ้นข้างหน้านะคะ
อ่าเลขทูปมาแล้วครับเลขสามตัวนะครับ
เลขทูปจ้ะ แปด
ตัวสามแปดเด้
จ้ะ
อจับปิงปอง
ใช่ค่ะค่ะ ขอให้ปังปังเฮงรวยนะคะขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย
ไม่ไปไปเที่ยวต่างประเทศได้ไหมหรือว่า
ค่ะ
ไปเที่ยวต่างประเทศก่อนได้ไหมหรือว่า เลขไทยรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยบอก
ครับ สี่
อันนี้ให้อีกไหมเป็นยังไง ให้ปังๆนะคะ
ตัวแรกตัวไหนนะเลขทูปตัวไหนนะ
คือสามมันคือสี่แต่
สามหรือสี่
อืม
น่าจะเป็นสี่นะ สี่สี่เนาะ เดี๋ยวนะหาไม่เห็น ชี้หน่อย ตัวแรกนะครับสามเลขสี่ ตัวที่สองมาลุ้นกันนะครับ
อืมตัวแรกนะคะทุกคน สามนะคะ หรือว่าสี่นะคะอ่ะนี่แหละ
สี่ห้าสี่นะ
สี่เนาะ
สี่ศูนย์หรือเปล่าประมาณนั้นแต่ว่าเป็น
นี่นะคะ เลขธูปนะคะที่ศาลแม่ฮันนี่นะคะ
สี่สอง
สี่สองหก
หกเด้อ
โอ้นี่นะคะ แคปไว้นะคะเผื่อตรงใจใครนะคะ สี่สองหก
สี่สองหกนะครับทุกคน
นี่นะคะก็ อยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่นะคะ ก็พาทุกท่านนะคะมา หาแนวทางนะคะโชคลาภแล้วก็มากราบไหว้ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานด้วยนะคะเนาะ เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะคะหรือว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนาะก็สามารถขอพรนะคะผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะขอโชคขอลาภนะคะ ขอหน้าที่การงานเนาะกับแม่ฮันนี่นะคะ